สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม พ้อกันอีกแล้วกับพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานพี่น้องครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ตุ่ยก็มีเมนูดีๆ ดีๆ มานำเสนอพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน เอาเมนูอาหารอีสานโบราณของเฮานี่ล่ะพี่น้อง ตาพ่อตาแม่พาเฮ็ดพาทำเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่ตุ่ยสิมาต้มปลาข่อใหญ่พี่น้อง ต้มปลาข่อใหญ่ ใส่หยังแหน่ ใส่อันนี้ผักติ้วพี่น้อง ผักติ้ว แล้วก็มีผักแมงลัก แล้วก็ข่าตะไคร้ของเฮาธรรมดา แต่ว่าที่แน่ๆ พระเอกของเฮาคือใส่ผักแก่นขมหรือว่าผักหมด่าง บางพื้นที่บางหม่องเพิ่นสิเอิ้นว่าสะเดาดินนั่นเองพี่น้อง เฮ็ดพ่อใหญ่ตุ่ยเองได๋ มาตามพ่อใหญ่ตุ่ยมาเบิ่งพี่น้องเอ๋ย อันดับแรก พ่อใหญ่ตุ่ยตำหอมพริกเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ตำหยาบๆ แล้วก็เฮาสิได้มาหั่นข่าตะไคร้ใส่ เอา อันดับแรกเฮาเอาเกลือลงไปก่อน อันนี้ขั้นตอนบ่มีหยังมากมายพี่น้อง ขั้นตอนง่ายๆ ง่ายๆ เพราะว่าเป็นอาหารอีสาน อันนี้ตำหอม ตำพริกหยาบๆ เอาลงไปเลย โอเค แล้วก็ตามไปด้วยตะไคร้หั่นหยาบๆ นี่ละ อาหารอีสานโบราณพี่น้อง ถ้าเบิ่ง สูตรนี้แซ่บมากๆ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดยามใดนี่บ่มีพลาดเลย แต่ว่าที่แน่ๆ อย่าขาดเด้อพี่น้อง อย่าขาด อย่าขาดสะเดาดิน หรือว่าผักแก่นขม ผักหมด่าง โอเค ลงไป หม้อเดือดๆ พี่น้อง อันนี้หั่นข่าบาดนี้ ข่าอ่อน โอเค ใส่พอประมาณ นั่น บาดนี้ พี่น้องเอ๋ย โอเคเลย โอเค เกลือใส่แล้ว มาพี่น้อง ใบมะกรูด ที่ขาดบ่ได้ ใบมะกรูด ใหม่จากต้นเลย สดๆ ร้อนๆ หอม พี่น้องเอ๋ย หอมหอมหอม นี่ มีต้นมะกรูดต้นเดียวน้อยๆ พอได้เล็มพี่น้อง เอาแค่นี้พอพี่น้อง องค์ประกอบ นั่น โอ้โห หอมมาก มาพี่น้อง ต่อไปทีนี้ พริกใส่เรียบร้อย โอ้โห บัดนี้เฮาใส่ปลาเด้อพี่น้องเอ๋ย ปูนปลาข่อตัวใหญ่ๆ พ่อใหญ่ตุ่ยใส่เรียบร้อย พี่น้องอย่าคนเด้อพี่น้อง ใส่ปลาแล้วเฮาถิ่มไว้ก่อน ทีนี้เฮาสิไปเอาผักสะเดาพี่น้อง ผักสะเดา สะเดาดิน หรือว่าผักหมด่าง มาพี่น้องตามมา นี่พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้องมา ง่ายๆ ที่พ่อใหญ่ตุ่ย สะเดาดิน สมัยตะกี้สิไปหาเก็บนำท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่ตุ่ยปลูกพี่น้อง ปลูกสะเดาดินหรือว่าผักแก่นขมนี่สดๆ ร้อนๆ เลย เดี๋ยวนี้ปลูกเอาพี่น้อง นี่ นี่เห็นบ่ งาม เห็นบ่ ใบของเขา เอาแต่พอใส่ต้มปลานี่ล่ะพี่น้อง ไว้แต่กินหลายๆ มื้อ เนี่ย เห็นบ่ ปลูกเอา อื้อหือ หอมๆ ซดน้ำนี่ขมๆ หวานๆ ปากพี่น้อง ลำๆ นี่ก็แม่นเด้นี่ นี่ นี่ต้นน้อยของเขา เอามาต้งไว้ให้เขาใหญ่ เอาอีกจักหน่อยเนาะพี่น้อง ได้ปลูกเอา เอา พอไป พอเอาตัวนี้ล่ะ มันแก่แล้ว เนี่ย เอานี่ก็ไว้แต่ว่าให้เม็ดของเขาหล่นลงไป นี่คือเขาก็สิได้สามารถเก็บกินได้อีกเรื่อยๆ พี่น้อง นี่สะเดาดิน หรือว่าผักแก่นขมนั่นละ เอาแบบง่ายๆ หญ้าบ่ได้หลกออกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย พี่ เห็นบ่ ต้นอ่อนของเขา สะเดาดิน ผักขมด่าง ไปพี่น้อง ครับพี่น้องครับผม หลังจากพ่อใหญ่ตุ้ยได้ไปเก็บสะเดาดินมาแล้ว พ่อใหญ่ตุ้ยก็ได้ไปทำการไปล้างสะอาดมาแล้ว เฮาพักไว้ก่อน ทีนี้เฮาสิมาปรุงพี่น้อง เป็นขั้นตอนปรุง ปรุงเครื่อง เครื่องก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง น้ำปลาร้า นัวๆ โอเค อ่ะ เอา นี่แหละน้ำปลาร้า เอาส่ำนี้เนาะ เอาส่ำนี้ไปก่อน เดี๋ยวกะว่าซิมกันบ่พอ เฮาจั่งใส่อีกทีหลัง ทีนี้เนี่ยขาดบ่ได้ก็นี่ล่ะพี่น้อง แป้งนัว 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 ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วน้ำปลา แค่นี้พี่น้อง สองสามอย่างพี่น้องเอ้ย สูตรโบราณนี่มันบ่มีอิหยังมากมายเด้พี่น้อง สลับซับซ้อน เกลือ พริก น้ำปลา แค่นี้ล่ะ สูตรโบราณ โอ้โห พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง อยากให้เบิ่ง อย่างพี่น้องเบิ่งตอนปลาพี่น้อง มันเริ่มเทิ่มเลย เห็นบ่ ปลาค่อใหญ่อีหลีเด้ โอ้โหเลย ปลาค่อใหญ่ อื้อหือ เอา พ่อใหญ่ตุ้ยซิมลองเบิ่งก่อนพี่น้อง อันดับแรก เอา บ่ต้องคน คนแฮงบ่ได้ เดี๋ยวปลาเขาสิมุ่น อื้อหือ พี่น้อง ขั้นตอนสุดท้าย ถ้าเบิ่ง เดี๋ยวปล่อยไว้ พักไว้คราวเดียว ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง ตามด้วย เฮาสิได้ใส่อันนี้เด้ พอเฮาสิเอาแล้วเนาะ ปรุงแล้วเรียบร้อย เฮาก็สิตามด้วยผักติ้วพี่น้องเอ๋ย ผักติ้วงามๆ นี่กำลังไปนาไปเก็บมาใหม่เลย สดๆ ร้อนๆ นี่ อ่ะ ใส่ส่ำนี้แหละ เขาก็สิออกส้มๆ ห่วยๆ จักหน่อยหนึ่ง เอาส่ำนี้แหละ ส้มแฮงบ่ได้ เดี๋ยวเขาสิมาตัดสะเดาดินเฮานี่ นี่ สะเดาดินพี่น้อง แล้วก็ผักอีตู่หรือว่าแมงลักนั่นเอง แมงลักหรืออีตู่ อ่ะ นี่ เอาทีนี้ลงไปเลยนี่พี่น้อง สะเดาดินอวบๆ นั่น โอเค เดี๋ยวรอให้น้ำสะเดาดินหรือว่าผักติ้วเขาออกก่อนเนาะ ก็จั่งสิซิมอีกทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ โอเค สำหรับเมนูนี้นี่ หวานสุดๆ ที่พี่น้อง ทั้งแซ่บ ขมอำลำ อ่ะ